ลุงมนัสกับป้าชื่นเนี่ยเป็นเป็นสามีภรรยากัน
อ่า
คบกันมารักกันมา สามสิบ ปี
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีที่เมาว่าถ้าเกิดใครเนี่ยนั่งชิงช้า แล้วป้อนทุเรียนที่ตากน้ำค้างแปดคืนครึ่งมาเนี่ย จะรักกันไปจนวันตายอย่างนี้เลย
ใคร
อย่างนี้เลย
ต้องการจะ
ไม่เชื่อถามตัวจริงเลยป่ะ ถามตัวจริงเลยป่ะป้าชื่นกับลุงมนัสรออยู่
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริง ถามตัวจริงเลยดีกว่า ขอเชิญลุงมนัสกับป้าบุญชื่น หมดกัน หมดกัน ความขลังของตำนาน
ป้าครับ
อ่าเอาป้าใจเย็น ป้าคะ อ่า
ลุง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 กับป้านี่กล่าวต้อนรับอะไรกับพี่พี่แฟนคลับเนี่ยฮะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้ลุงก็ดีใจมาก
มีแต่นี่
มีแต่ที่
มีแต่นี่
ไหนเล่าประวัติให้ทุกคนฟังหน่อยทุกคนอยากรู้
ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้เมื่อ สามสิบ ปีแล้วที่เริ่มปลูกตั้งแต่เป็นต้นต้นอ่อนต้นกล้าอ่อนๆระยะเวลาผ่านไปความรักก็ผ่านไปยังคงสุขงอมและหวานซึ้งเช่นเดิม ป้าชื่อก็ยังแอบจับนมลุงลุงนะอย่างนี้อยู่เรื่อยเปื่อย ซึ่งลุงนะก็จะแอบจับนม อ๋อไม่เหรอซึ่งต้นไม้นี้ก็เป็นความหลังที่ เขาปลูกร่วมกันแล้วก็เริ่มเกิดความรักกันที่ไร่แห่งนี้นะ
ตบมือให้ป้าชื่นหน่อย
อย่ากระนั้นเลยขอเรียนเชิญ ลุงนะกับป้าชื่นตัวจริงเลยดีกว่า เอ้สวัสดีครับ เอ้ present ก่อน present ก่อนดีกว่า present ก่อนป้าไม่ได้เปิดนมป้าดูนะนี่เสื้อที่พวกเราได้ทำไว้ให้นี่เป็นไงเป็นไงสวนยายดานี่เป็นไงเล่า
ช่วงเวลาสามวันเมื่อวานนี้นะคะเราตกลงใจทำเสื้อแบบเสื้อทีมให้กับป้าเขานี่
ต่อต่อต่อเลยดีกว่าป้า ใช่ แล้วป้ากับลุงเขาก็ request มาบอกว่าอยากจะได้เสื้อของลุงกับป้าซึ่งมีชื่อป้ากับชื่อลุงอยู่
อ่า
แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นหันไปดูข้างหลัง
หันหลังหันหลัง
หันหลังไปดู
เขามีสโลแกนสโลแกน
คนสู้ชีวิตมันต้องอย่างนี้
จะอกหักหรือรักคุดเชิญกินมังคุดสวนยายดา
ของลุงบ้างของลุงบ้างของลุงของลุงบ้าง
ลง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  ยิ้มไม่หุบกับบุฟเฟ่เจ๊ชื่นนะ
นะ ลุงชื่อเล่นเรียกว่าลุงณนะคะลุงณ
ลุงนะลุงนะนะฮะ
ความสุขของป้าที่ได้รับจากการใช้ชีวิตพอเพียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เออนี่ดีกว่า
ก็ต้องอยู่ที่ใจนะคะต้องอยู่ที่ใจคือความซื่อสัตย์ขยันประหยัดอดทนก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
เย้
แสงจันทร์เรืองทอง อาภาพรดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
สวยสว่างกลางตา ฟ้ายืนวิญญา จันทราจุมพีทุกคืน
ก็รักก็รักก็รัก ใครฝากรักรักมาเท่าไหร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียบที่รัก
ฮึบอ่ะต่อไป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 
ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักก็มีไม่น้อย ไปคอยคอยไม่ไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะมาผมไม่ได้มีไว้รักผมต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้าช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล
ถาม ทำไม โอ้โอ้คิดไปงั้นจะเป็นงั้นละดีนะเคยได้รัก ไม่รู้ไงความคิดถึงมันช่างยิ่งใหญ่ เหมือนโลกใบเล็กลง
นอนแล้วก็นอนในเต็นท์ทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่งกล่อมโลกเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยมันลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี ก็อารมณ์ดี
เอาละครับ และก็ถึงเวลาสำคัญที่จะต้องคัดเลือกแฟนคลับผู้โชคดีสองท่าน ที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับ เอ เอฟ หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆครับ
โอ้ช่วงนี้
เพราะฉะนั้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยและระทึกใจขอฉลากค่ะ
ช่วงนี้เราจะจับฉลากขึ้นมาก่อน สิบคน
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 อ่ะคนละสองฉลาก
แล้วมาดูว่าใครได้ไปต่อ
กติกานี้ก็ง่ายๆครับ จับฉลากเลือกแฟนคลับ
ดังต่อไปนี
สิบคนและจาก สิบคนเราจะคัดเหลือเพียงแค่สองคนครับ
้ คนแรกคือ หมายเลขสองห้าสาม
โอ้โห
ศูนย์ห้า
มีไหมครับ
แหมผู้โชคดีคนแรกนี่มา
หนึ่งคนนะ
อ่าตบมื
แล้วครับ
ขับซานิ
อ
บ้านออฟนี่นะหนึ่งคนมาแล้ว
อ่า คนที่สองคือ
หมายเลขต่อไป
สองห้าสามหนึ่งสาม
อ่าจากขับคุณตุ้ยนะ
ดีใจเหมือนได้ถ้วย สองห้าสาม สอง สี่
สองห้าสามศูนย์สอง
อ่า
สองห้าสามสอง หนึ่ง
เลขที่ออกคนสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบได้แก่
เรียบร้อยยังก๊กอ่ะ
ยัง สองห้าสามสองสาม
อ้าวครบแล้วสิบคนตบมือ นอกจากไปดูโฮมสเตย์แล้วรู้สึกอยากทำอะไรนอกกับเรากับพวกเราอีก
เนี่ย
แกงแท็กซี่
มีอารมณ์
หอมเลยดีกว่า
อ่าอ่า
โอ้
ดูดีสร้างภาพกันไปลงไปเลย อ้าวเราได้ผู้โชคดีมาแล้ว
อ่ะ เราจะคัดออกอีกเหลือสามคนเท่านั้น
สามคนเหรอ
สามคนเอง
โอ้แม่เจ้า
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แม่เจ้าจอร์จไหน
ที่เอาสลากมา
และระหว่างที่จับฉลากกันอยู่นั้นครับก็มีการร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยครับ
ตุ้ยร้องไม่มีสวรรค์อะไรที่ได้มาง่ายๆแน่นอนบ้านตุ้ย อ่า
จับเป้าไม่มีจับ
ที่แปด
เจ็ดแปด เราจะจับรายชื่อของคนที่ตกรอบจับออก
จับออกดีกว่า เออแบบเอ
เออเออมาดิ
เอฟ ทุกคนจะได้รู้สึกบ้างว่าเวลาโหวตแล้วมันไม่ถึงเนี่ย เรารู้สึกเป็นยังไง
ใช่
เฮ้ยนี่นี่อารมณ์ส่วนตัวด้วยนี่อารมณ์ส่วนตัวด้วย
จะได้รู้ว่า สอง ห้าสาม ศูนย์ สอง
โอ้โหผ่านไปแล้วหนึ่งครับ
สองห้าสามสองห้าโอ้โหดีใจโคตร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมันดีใจโคตร
เฮ้ย
จะดีใจเลยดี
คนสุดท้าย
เฮ้ยพี่พี่
ที่จะต้องจากเราไปในวันนี้คือ ดึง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  เยอะไปเยอะไป สองห้าสาม ยัง
ไอ้
สาม เอ๊ เลขที่ออกคือ ดึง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 
วี
วี สอง ห้า สาม สอง
กับความรู้สึก
แปด
สิ่งดีๆที่เธอนั้นให้กัน ตลอดเวลา ไม่เคยจืดจางหรือลบหายไปเป็นเครื่องพิสูจน์ ปฏิทินจะเปลี่ยนสักเท่าไรรักแท้ยังคงมีจริง ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นใก ลกันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอมีเธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกว่ารักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาคอยรักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป หนึ่งคนพิเศษ ทำให้ฉันหัวเราะและยิ้มคนเดียวคือเธอเท่านั้น เพราะความผูกพันที่ให้มากมายขอบคุณทุกอย่าง ที่ได้มีกันทั้งหัวใจรักแท้คือเธอคนเดียว ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นไกลกันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว
บรรยากาศโดยรวมโอเคค่ะ รู้สึกสนุกสนานแล้วก็แบบได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อรับรู้ว่าการมีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเอ่ออยู่โดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถอยู่ได้แล้วก็มีความสุข
แฟนคลับกีอ่ะ เวลาจับรางวัลทำกิจกรรมอะไรอ่ะไม่เคยได้ ไม่เคยได้ก็ยังคุยกันว่ายังไงเราก็ไม่ได้หรอกแล้วคนตั้งเยอะโอกาสน้อยมากที่จะได้ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้กินข้าวทำกิจกรรมพรุ่งนี้เราก็จะได้นั่งรถไปไหว้ไหว้พระแล้วก็ทำกิจกรรมกับเหล่า เอ เอฟ แถมได้กินข้าวเย็นด้วยได้กลับไปเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟัง จะบอกว่ามันจะมีความสุขมาก
หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้าง
Thank you. เย้ รักตุ้ยค่ะ
อยากสิแหม มานานๆจะได้มาร่วมกิจกรรมดีๆของของ น้องๆร่วมร่วมทำดีให้พ่อดูนะคะอย่างปกติเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นเอ่อเป็นกิจกรรมที่ ที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการอยู่อย่างพอเพียงเป็นยังไง ได้เรียนรู้ว่าทางเอ่อ คุณป้าป้าชื่นเนี่ยมีการพัฒนา พัฒนาในในด้านการการอยู่แบบพอเพียงแบบไหน
ก็ประทับใจอย่างแรกก็คือที่เขาพาชมสวนเนาะแล้วก็อธิบาย สมุนไพรหรืออะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าน้องเองก็ได้ใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ในสวนนี้ แล้วก็มาดูเรื่องของการทำบ้านทำอะไรก็ประทับใจมาก
ไม่คิดว่าจะแบบทำได้ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีเวทีมีโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเต็นท์สวนใช่ใช่เต็นท์
ที่น้องทำให้สวนสวยมาก
สวย มากโฮมสเตย์ค่ะ
ในสิบคนแล้วอ่ะ อีกสองคนน่ะมันก็น่าเสียดายใช่ไหมคะใครเป็นใครใครก็อยากแบบว่านานๆทีมันจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมใกล้ชิดกับศิลปินแบบนี้ค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่อิจฉาลึกๆนะคะในใจอ่ะแบบว่าเออเราไม่เป็นเราไม่เป็นเราอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในเมื่อได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็เก็บเกี่ยวโอกาสดีๆ เวลาสั้นๆ ให้ได้เต็มที่อะค่ะ แค่นี้ก็ขอให้สนุกนะคะสองคนสู้ๆค่ะ